ค่ะ เอ๊ะเป็นยังไงล่ะถ้า คาดว่าจะโชคดีไหมคะวันนี้ลูก น่าจะไม่ดี <laughs> แต่ไม่เกี่ยวกับป้านะคะ <laughs> ทำคลิปส่งท้ายเพื่อนๆนะคะโอ้ วันนี้หนูวันพรุ่งนี้หนูมาไหมลูก หรือมาเฉพาะวันเสาร์
แล้วแต่ว่างมา
อ๋อ แต่อยู่ใกล้ๆนี้เลยใช่ไหมคะบ้านอ๋อ เด็กทะเลนะคะ เป็นเด็กทะเล พวกพี่เด็กโคกค่ะ <laughs> อยู่โคก ไปตัดผมชายสีฟ้าบาร์เบอร์นะคะ ร้านของพี่สาวป้าเองสีฟ้าบาร์เบอร์ตรงติดกับเจ๊ติ๋มอ่ะ ตรงเนี้ยค่ะ เลยไปทางนั่นแหละทางออกก่อนถึงวัด สีฟ้าบาร์เบอร์ มีเด็กๆเทคนิคไปตัดกันเยอะนะคะ ฝากร้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะลูกรูปหล่อค่ะ
อะไรมันมีอันเดียว ไม่ทันแล้วพี่สิไปไวแล้ว
คนนั้นนะคะ หนุ่มน่ารักคนนั้น เขาทำอะไรได้ดูสิคะเพื่อนๆดิฉันอยู่เฝ้าเขา <laughs> เดี๋ยวนะคะ คุณป้าขอดูหน่อย โอ้โห เจ๋งมากเลย โอ้ยเก่งเก่งเก่งอันนี้เป็นหมึกใช่ไหมคะหมึกอะไรครับ
ใช่ครับ หมึกกระดองครับผม
หมึกกระดองอ๋อหนูได้ตัวเดียววันนี้
ครับหลุดไปสองครับไอตัวเนี้ยเลย
ใช่ไหมโอ้ย อ๋อเหรอเหรอเหรออาศัยถึงเลยอุ้ยดูสิใหญ่มากเลยอะสดสดเลย โอ้โห สุดยอดสุดยอดเอ๊ใส่ถุง อันนี้ไปให้คุณแม่ทำอาหารให้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอ้ยสุดยอดเจ๋งเจ๋งเจ๋งค่ะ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 